เดี๋ยวจะมานั่นแพ้เดี๋ยวอันนี้
ให้
เอาปลูกจะหาต้นหกต้นนี่อ่าอ้าวพอแล้ว
เอาจักหนอ
ฮะ
ให้ลูกจักหนอ
เอาก็ให้เอาหกนอเจ็ดนอ
เออหกหนอ
ปลูกเป็นแถวนั่นล่ะ อันนี้เดี๋ยวเอาไปปลูก
คอยเสียวหนอหนึ่ง
ว่าเออ
<laughs> บ่เที่ยก็
เจ้ามาขอกันซื้อกัน
นอกกล้วยพี่น้อง
เดี๋ยวไม่หน่อยปลูกปลูกอยู่มองอันนั้นน่ะ ปลูกอยู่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 อันนั้น
ปลูกวันไหน
กับปลูกต้นเด็กกับปลูกก็พวกเจ้า
บ่ปลูกบอนได
กะปลูกอยู่หม่องที่ว่ามันประตูมันออกมาอยู่ในสานั่น
เออ เออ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 
ต้นคาง ไปเบิ่งหน่วยมันแน่นี่
มาเบิ่งหน่วยมันมาเบิ่งหน่วยกล้วย
เดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวมาไปฝาก
กินหน่วยเดียวก็บ่เบิด
ต้นต้นซื้อนี่ซื้อกล้วยแล้วไปมึงไง
อุ้ยหน่วยกล้วยพี่น้องเอฟซี มาเอานอกกล้วยนะแม่ดองแม่ดองเพิ่นนะฝากไปให้ลูกชายเพิ่น
มึงที่ล่ะ ซื้อกล้วยแล้วไปเหลือกมาเลยเห็น
นอกกล้วย
ไปขออีกค่ะขออีกขออีกหาลอยเขา ไปเลยเราถามว่าต้นละสี่สิบบาท
โอ้เขาเจ้าจะไปปลูกใส่นี่
เขาเจ้าจะไปปลูกอยู่จักอยู่หน้ามัน
โอ
มึง้ไง
สวยสำเร็จพันหยังกัน
เพิ่นสิเอาไว้ถวายไปไหว้ของเพิ่นซ้ำ
แล้วว่ากล้วยกล้วยหอมทอง
อืมกล้วยหอมทองอืม
นี่เขาขายหวีละร้อยเศร้าบาท
ไปไปไปเบิ่งนอกกล้วย
นี่ละจังหวะแบ่งกัน
เดี๋ยว
เดี๋ยวก็สิขอนำเขาหนอหนึ่งไปปลูก
เออเออเอาไป
เดี๋ยวขอไปปลูกโรงเรียนนะครับ
<laughs> หนอหนึ่ง
เอาไปปลูกโรงเรียนเลยจักนอน
ขอ ขอในจักหนอแต่เพิ่นนะ
เออเอาไปจ้ะละ
บริจาคโรงเรียน
เอาหนอหนึ่ง
เออเอาจ้ะละ
เอาหนอเดียวพอ
เอาแล้วเดี๋ยวอันนี้เอาตอนนี้
ขอบคุณครับ
อืม
มันจะไปปลูกโรงเรียน
เอาไปปลูกโรงเรียน
มันมันนอเพเหรอเอามาแทนด้วย
เออเดี๋ยว เดี๋ยวให้ไอ้นึ่งไอ้โน้ตเขาไปยายดาวแบ่งกันคนละหน่อยนี่นี่จะไปปลูกระยะระยะอันจักเม็ดหนึ่ง
เออ เออ อืม สองเมตร
เออจักเม็ดก็สร้างเดี๋ยวผลลงมา
พอดี ไปนอหนึ่งนอหนึ่งนี่ให้ลูกหกนอ
เขาจะมาขอสื่อ มาขอสื่อนี่นี่เอาเอาให้คุณครูนี่อ่ะก็เอาสองหัวก็ได้จะเอาอยู่นี่ก็ได้
แค่นี้ค่ะเอฟซี อ๋อ เอาละเอาถึงหลายสิไปปลูกโรงเรียนเนาะ
เออเดี๋ยวมันก็แตกออกก็เอง
อืม
เออเอา
คลิปนี้ขอลงไลน์เพียงแค่นี้ค่ะ พามาเที่ยวตลาดนะคะวันนี้ ตลาดโต้รุ่งบรรยากาศโต้รุ่งยามแลงนะคะ เอฟ ซี ย่าหน่อยพามาเดินเลาะ มีอาหารหลากหลายนะคะ หลากหลายชนิด มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลย ขายดีบ้างไหมคะ
จ้าบ่ได้ขาย
อาหารน่ากินมาก เดี๋ยวจะไปซื้อของหวาน ของหวานน่ากิน ค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ เอฟ ซี บรรยากาศตลาดยามแลงนะคะ เดี๋ยวจะซื้อของหวานก่อน
ใส่บัว เนี่ย
สังขยา ดำหรือขาว
ขาวดำ
เอาเอาขาว เอาละสิบป่ะ
แม่นค่ะ
เอาห้าสิบ อันนี้ล่ะขนมเทียน
ใส่หวาน
ใส่เข้ม
ใส่เข้มย่างบ่หลาย
เอาเอาเท่านี้
กล้วย
ยี่ยี่สิบบาทเดี๋ยวจ้ากัน
อ่า
เอาหวานใส่ที่อันนี้
เจ็ดสิบค่ะ
ซื้อของหวานนะคะ เอฟ ซี บรรยากาศตลาด
พี่น้องติดตามครับบุญกฐินแล้วครับ ความเจริญครับใจความสุขความเจริญครับสำหรับบุญกฐินนะพี่น้องเนาะพี่น้องได้
รวมค่ะฟักถั่วไข่เค็ม
ใส่ยังก็
ฟักถั่วไข่เค็มในก้อนเดียวกันค่ะแม่
พี่น้องจะสิสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกอย่างครับสำหรับพี่น้องที่มา ที่กับของกำน้ำตลาดโต้รุ่งครับอยากจะเป็นเจ้าภาพครับบุญกฐินน้ำกันกะขอเรียนเชิญเด้อพี่น้องครับสำหรับคุณลูกค้า
ซื้อขนมเปียค่ะเอฟซี ซื้อขนมเปียอ้าวสวัสดีค่ะ มาหาซื้อกับข้าว
ครับผม สำหรับคุณลูกค้า
อาทำบุญด้วยค่ะ เอฟซีทำบุญกับ
ไปบัลลาดบัลลาด
ครับสำหรับคุณลูกค้ามา
คุณค่ะ
สายบุญนะคะสายบุญ
กับของกำน้ำในตลาดโต้รุ่ง
ดอกย่ายก็มิจะหลงหั่นล่ะ
ว่าดีไหมไงเนี่ย
มิจะหลงหั่นล่ะกันเห็นหน้ากันเออเพิ่นบ่มาจักเทื่อแม่นบ่
อืม บ่บ่ใครมา
บ่ค่อยมาแม่นบ่
ขอบคุณหลายๆครับผมครับ
ผู้เป็นคู่บ่
ผู้เป็นคู่
แต่ประธานตลาดโต้รุ่งเป็น
ซื้อหยัง
ท่านได้ยินเสียงว่าบุญกฐินนี่พี่น้องครับอย่าหลีกอย่าเว้นครับปากสองบาทจะทำได้พี่น้องครับพี่น้องทำบุญกฐินแล้วครับที่เฮ็ดให้ครอบครัวของพี่น้องครับผมพ่อจะความสุขความเจริญยกมือ
กินนี่เนาะ
เอาอันเดียวบ่
ใส่หัวอธิษฐานเอาได้พี่น้องเด้อครับหน่อยหลายบ่สำคัญเงินทองพี่น้องครับ
สองอัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าใจ
อยู่ที่ใจเนาะพี่น้องเนาะ
บ่แล้วแม่มีอยู่นี่
พี่น้องสิพ่อจะความสุขความเจริญครับเป็นเจ้าขึ้นมา ครอบครัวของพี่น้องที่ทำบุญกฐินแล้วพ่อจะสิ่งที่ดีเนาะพี่น้องเนาะ
บ่ต้องจ่ายดอกเดี๋ยวแม่จ่าย
ขอบคุณหลายครับเป็นบริจาคที่บาทไว้กับ
เออจ่ายจ่ายหลายก็หัน
ยาสียาเป็นพี่น้องครับบาทสองบาทสามบาท
<laughs>
มีทอน
จ้า คนสวยขายเลยอยาก <laughs> อันละเท่าไหร่
อันละสิบบาทค่ะแม่
เอาจักห้าห้าสิบ
ค่อยเห็นว่ารอตลาด
บ่ค่อยได้มานั่งเพราะว่า
เอาสักอันแม่
เฮ็ดกับข้าว
ก่อนคะ
เอาหาก่อน หาคนหาก่อน
กินบ่ล่ะ
เป็นเป็นไหน
อ๋อแม่นอยู่นะ
คนที่ทำมาประจำ
เอ้ยพี่ยิ้ม
เออ เย่ไม่ยิ้มมันล่ะ
เอ้ยแม่ยิ้ม
หน้าเดียวกันเบิด อันนี้อีหยังนั่ง
แก้วบองจ้ะแม่เอาไปนั่งบ่
แก้วบองเรียบเลย
แก้วบองปลาร้าครับค่ะซุปละ
สุกอยู่บ่
ซุปอยู่จ้ะ
เอาหนึ่งซั่น
ค่ะ ตอนสี่สิบนะแม่
ขายดีๆขายเฮงๆมันๆ ปลูกก็บ่นะ
ไอ้มิจะซื้อไปได้ช่วงนี้เวลาเกี่ยวเขาแล้วจะได้
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้ย่าหน่อยพามาชมทุ่งนะคะ เอฟ ซี ข้าวกำลังแตกรวงสวยงามมากเลยค่ะ เอฟ ซี นาแปลงนี้ไม่ค่อยได้มาถ่ายให้ เอฟ ซี ดูนะคะ เพิ่งมาครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะคะ ครั้งแรกมาปลูกต้นยูคา ครั้งนี้มาข้าวถอกเรียบร้อยแล้ว อีกหน่อยก็จะได้เกี่ยวแล้วนะคะ เอฟ ซี พามาชมทุ่งนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เอฟ ซี นานี้เป็นนาที่ บ้านปู่สำนะคะ บ้านปู่สำอยู่ เอ่ออยู่ในเขต อยู่ในเขตเอ่อตำบลนะคะ เขตตำบลไม่ได้อยู่ในเขตเทศบาลนะ เขตตำบล น้ำเต็มเลยจ้า น้ำยังไม่บกเลย น้ำยังไม่ได้ลดเลยยังเต็มอยู่ สวยงามนะคะ สวยงามมาก ย่าหน่อยเห็นนึกถึงอดีตบรรยากาศเก่าๆตั้งแต่สมัยเป็นเด็กนะคะ เอฟ ซี เห็นข้าวแตกรวงนี่มีความสุขมากนะคะ เห็นไหมคะ เอฟ ซี ท่านใดที่อยู่เมืองนอกเมืองนาอาจจะไม่เคยเห็น แล้วก็ เอ่อ พื้นเพบ้านเรา พื้นเพบ้านเรา ต้นข้าวสวยงาม อาจจะไปอยู่เมืองนอกเมืองนาหลายปีไม่เคยเห็นเนาะ ถ่ายมาให้ เอฟ ซี ดู เห็นไหมคะ เอฟ ซี บรรยากาศท้องทุ่งนาตอน ตอนค่ำนะคะ เอฟ ซี ตอนค่ำจะมืด ยังไม่เท่าไหร่ ประมาณเอ่อ สี่ห้าโมง ประมาณนี้ค่ะ เอฟ ซี สวยงามไหมคะ ดูต้นข้าวแล้ว นึกถึงสมัยเป็นเด็ก ถ้าเห็นแบบนี้มีความสุขนะคะ เอฟ ซี มาถ่ายให้ เอฟ ซี ดู สวยงามจ้า บรรยากาศทุ่งนาเรา แล้วก็จะถ่ายไปให้ดูด้วยนะคะ เดี๋ยวจะ มีห้วยนะคะ นาย่าหน่อยปู่สำจะมีห้วยนะคะ มีห้วยอยู่ ห้วยปลา ปลาเยอะนะคะ ห้วยนี้ นี่จะบรรยากาศห้วยนะคะนี่ บรรยากาศ บรรยากาศข้าวสวย เดี๋ยวจะพาไปดูห้วยนะคะ เอฟ ซี ตรงที่ปู่สำมาหาเห็ดนั่นแหละ เห็ดเยอะๆ ยังไงคะห้วย ห้วยใหญ่ห้วยลึกมากเลย เห็นไหมคะบรรยากาศท้องทุ่งนา ดูแล้วมีความสุขนะคะ ย่าหน่อยก็จะเดินปกติ ก็จะมาหาเห็ดหาอะไรแถวๆนี้ นี่ แถวๆนี้ค่ะ ก็รกน่ากลัวอยู่นะคะ เอฟ ซี จะมีเห็ดมีอะไร เวลาเห็ดละโงกเกิดมันจะมีเห็ด แถวๆนี้แหละ นี่จะเป็นลำห้วยนะคะ เอฟ ซี พา เอฟ ซี มาเที่ยว ที่นาย่าหน่อย ปู่สำ หน้าแล้งก็จะมีหน่อไม้นะคะ หน่อไม้ หน่อไม้จะเกิดเร็วนะคะ เพราะว่ามันมันอยู่ใกล้ ลำน้ำ อยู่ใกล้ลำน้ำมากนะคะ เอฟ ซี หน้าฝนก็จะมาเก็บเห็ด บริเวณนี้แหละ พา เอฟ ซี มา ล่องทุ่งนะคะ เอฟ ซี หันมาทางนี้ก็จะเป็นป่าข้าวสวยงาม สวยงามมากเลย ข้าวท่วมหัวเลยนะคะ เอฟ ซี เห็นไหมคะ ปู่สำมาประจำ เอาอะไรมาละปู่ น้ำทำไมไม่ลดออกนี่มันเยอะนี่ อ๋อ ไปเอาข้องอออก ลดน้ำแล้ว ข้าวสวยงามมากปีนี้ สวยงามเหลือเกินนะคะ เอฟ ซี กลับก่อนนะคะ ปู่สำก็มาบ่อยๆ หน้าฝนก็มาเก็บเห็ด แต่ย่าหน่อยไม่ค่อยได้มาหรอก มันอยู่ไกลบ้านอยู่ นี่ห้วย ห้วยสมัยเก่าโบราณโบราณ นี่คืออะไรพ่อนี่ ผักอะไรเขาเรียก ผักชีบ่ เหมือนผักชีนะคะ เอฟ ซี นี่จะเป็นต้นอะไรไม่รู้นี่ กลับก่อนนะคะ เอฟ ซี ชมข้าวต่อค่ะ สวยงามมาก ชมข้าวต่อสวยงามมากค่ะ สวยงามเหลือเกิน เห็นไหมคะ เอฟ ซี ข้าวสวยงามมากนะคะ พาชมข้าวค่ะ วันนี้มาทุ่งนา มาชมข้าวที่สวยงามนะคะ เอฟ ซี ย่าหน่อย ไม่ได้มาหลายเดือนแล้ว ตั้งแต่เข้าพรรษานู่น เห็นไหมคะ เอฟ ซี บรรยากาศท้องทุ่งนา คลิปนี้ก็ขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้จ้า เอฟ ซี